สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกรินทร์ คงแก้ว ชั้นม.1/4 เลขที่4ครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง เกาะหนูเกาะแมวครับ เป็นนิทานพื้นบ้านของภาคใต้จังหวัดสงขลา เมื่อนานมาแล้วตอนที่ยังไม่มีเกาะหนูเกาะแมว มีตำนานเล่าว่าได้มีเศรษฐีจีนคนหนึ่งแล่นเรือมาซื้อข้าวที่เมืองสงขลาและนำกลับไปขายต่อที่จีนอยู่เป็นประจำ และการเดินทางแต่ละครั้งของเศรษฐีจีนนั้น มีสัตว์เลี้ยงเป็นเจ้าแมวและเจ้าหมาอีกสองตัว และเศรษฐีจีนมีสมบัติล้ำค่าอยู่ชิ้นหนึ่ง คือลูกแก้ววิเศษ มีพลังวิเศษและเขาก็หวงลูกแก้ววิเศษนี้เป็นอย่างมาก ไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้ และพยายามเก็บไว้อย่างมิดชิด จนกระทั่งวันหนึ่ง เศรษฐีจีนมาค้าขายที่เมืองสงขลาตามปกติ ได้มีหนูตัวหนึ่งติดขึ้นมาบนเรือด้วย ขนาดตัวที่เล็กทำให้ไม่มีใครเห็น และบังเอิญเจ้าหนูตัวนั้น ไปเห็นลูกแก้ววิเศษของเศรษฐีจีน โดยที่เศรษฐีจีนกำลังชื่นชมอยู่ ความระยิบระยับทำให้เจ้าหนูอยากได้มาเป็นของตน เจ้าหนูจึงเลือกจะซ่อนตัวรอ จนเรือแล่นออกจากเมืองสงขลาตอนฟ้ามืด เพื่อให้เศรษฐีหลับและไปขโมยลูกแก้ววิเศษ และกระโดดลงมหาสมุทร ลูกแก้ววิเศษที่ตกลงไปทำให้เกิดเป็นหาดทรายแก้ว ส่วนเจ้าแมวและหนูที่จมลงไปทำให้เกิดเกาะหนูและเกาะแมว และเจ้าหมาสองตัวที่ตายเป็นเขาน้อยและเขาตังกวน ข้อคิดที่ได้จากเรื่องคือการไม่โลภมาก นี่คือนิทานพื้นบ้านเรื่องเกาะหนูเกาะแมว ขอบคุณครับ